สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์อีก สัปดาห์หนึ่งนะครับ ครั้งนี้ก็จะขอ พูดคุยสนทนา เรื่องการไปเยือน นครนิวยอร์กของท่านนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสินเงินซะหน่อยเพราะว่าก่อนที่ท่านจะเดินทางไปแล้วก็ระหว่างที่ยังอยู่อยู่ในระหว่างการเดินทางนั้นมันก็ มีข่าวคราวค่อนข้างจะครึกโครม นะในแวดวงสื่อ และในวงการสนทนาโดยทั่วๆไปของคนไทย แต่ข่าวคราวมันก็จะหนักไปที่การเหมาลำเครื่องบินของการบินไทย จำนวนเงินค่าใช้จ่ายเหมาลำไปสามสิบล้านบาท แล้วใครบ้างคือผู้ติดตาม ตัวนายกรัฐมนตรีที่ไม่ใช่ข้าราชการหรือนักการเมือง มันก็เลยหนักไปในเรื่องของ นะ วิธีการเดินทาง มากกว่าที่จะเข้าไปสู่ในสาระเนื้อหา ของการไปเยือน นครนิวยอร์กว่าไปทำอะไรไปทำไม ต่างๆนานาเหล่านี้ งั้นเพื่อที่จะช่วยคลายความไอ้ข้องใจสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ได้เข้ากับฝักถึงฝ่ายใดไม่ใช่กองเชียร์ ของท่านนายกหรือจะเป็นฝ่ายต่อต้านท่านนายกแต่ว่าขอพูดในนามที่เป็นบุคคลหนึ่งที่เคย ข้องแวะแล้วก็เป็นข้าราชการอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศแล้วก็มีตำแหน่งทางการเมืองด้วยแล้วก็เคยไปประชุม ที่ นครนิวยอร์กที่องค์การสหประชาชาติทั้งในฐานะข้าราชการประจำ แล้วก็ในฐานะนักการเมืองก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะฮะเพื่อจะได้มีความสบายใจนะครับผมผมขอขอเริ่มอย่างนี้ว่า ทุกทุกปีเนี่ยกระทรวงต่างประเทศจะได้รับงบประมาณ นะครับ ด้วยการอนุมัติของ รัฐสภาโดยเฉพาะสภาผู้แทนราษฎร เป็นงบว่าด้วยการประชุมระหว่างประเทศ มันก็จะมีการประชุมระดับอาเซียนการประชุมระดับ องค์การสหประชาชาติ เวทีเอเปกอาเซมบิมสเต็กอะไรต่างๆเหล่านี้มากมายรวมทั้งการประชุมระดับทวิภาคีด้วย งบประมาณว่าด้วยการประชุมระหว่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศเพราะกระทรวงต่างประเทศเป็นหน่วยงานด่านหน้าของเราเป็นหน่วยงานหลักในเรื่องการเจรจาความกับต่างประเทศก็หน่วยงานอื่นๆก็อาจจะมีงบของเขาแต่ว่าน้อยกว่าของกระทรวงต่างประเทศมากกระทรวงพาณิชย์ เรื่องเจรจาการค้ากระทรวงคลังก็เรื่องเกี่ยวกับ การเงินอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะแล้วก็บางกระทรวงก็จะมีการร่วมมือ เฉพาะทางเช่นกระทรวงสาธารณสุขอาจจะมีการร่วมมือทางด้านการสาธารณสุขกับต่างประเทศก็จะมีงบประชุมอะไรของเขาอยู่บ้างแต่ว่าโดยทั่วๆไปแล้วงบประมาณไว้โดยการประชุม ระหว่างประเทศส่วนใหญ่นั้นอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศเพราะว่าเป็นคล้ายๆกับ หน่วยงานกลางเป็นแม่งานในเรื่องการต่างประเทศ แล้วก็ในเรื่องนี้ที่สำคัญอันหนึ่งคือ การประชุม ที่องค์การสหประชาชาติ ซึ่งโดยจริงๆแล้วเขามีการประชุมทั้งปี แต่ว่าที่เรียกว่าการประชุมใหญ่หรือว่าสมัชชาใหญ่สหประชาชาตินั้นเนี่ย จะเกิดขึ้นระหว่างเดือนกันยายนจนถึงเดือน ธันวาคมของทุกๆปี ซึ่งก็ดำเนินการมาจนถึงปีนี้เป็นปีที่ เจ็ดสิบแปด แล้วนะครับ ก็เท่ากับอายุความ ขององค์การสหประชาชาติที่ได้ถูกก่อตั้งมารวมแล้วเนี่ย ปีนี้ครบ เจ็ดสิบแปด ปี แล้วตั้งแต่ปีแรกมาจนถึงปีนี้ก็จะมีการประชุม ที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรสมัชชาใหญ่หรือยำใหญ่กันมาเนี่ยทุกๆปี แล้วในการประชุมสมัชชาใหญ่เนี่ยนะครับ ในช่วงเดือนแรกคือเดือนกันยายน นะบรรดาผู้นำทั่วโลกจะเป็นประมุของค์ประมุขของประเทศ จะเป็นประมุขของประเทศเช่นประธานาธิบดีหรือรองลงมาระดับนายกรัฐมนตรีนั้นเขาก็จะเดินทางไปที่ นครนิวยอร์กไปที่องค์การสหประชาชาติ นะครับในช่วงเดือนกันยายน แล้วก็ไปทำภารกิจหลักๆเนี่ย ห้าหกอย่างด้วยกัน จะเป็นนายกของไทยของมาเลเซียมันก็เหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่นายก เศรษฐาทวีสินไปทำดำเนินการภารกิจต่างๆที่นครนิวยอร์กและก็โดยเฉพาะที่อาคารสำนักงานใหญ่ขององค์การสหประชาชาตินั้น มันไม่ได้ผิดแปลกผิดจากประเพณีวัฒนธรรมคานลองหรือกฎเกณฑ์กติกาที่ได้ทำกันมาหลายๆนายกรัฐมนตรีของไทยที่ผ่านมาแล้วมันก็คล้ายๆกับผู้นำของประเทศอื่นๆนะคราวนี้ประเด็นคือว่าเรามีภารกิจอะไรบ้าง มันก็อาจจะแยกออกมาได้เป็นสัก สาม สามส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คือการไปกล่าวสุนทรพจน์หลัก ในห้องประชุมใหญ่ของสำนักงานใหญ่ขององค์การสหประชาชาติ นะไอ้สุนทรพจน์นี่ก็จะโดยทั่วๆไปของผู้นำต่างๆก็ยาวประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เขาก็จะไปโอ้อวดกันแล้วกันนะฮะว่าประเทศเขาได้ประสบความสำเร็จในการพัฒนาประเทศ ในเรื่องต่างๆเรื่องการเมืองเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องวัฒนธรรมอะไรอย่างใดบ้างมีประเด็นปัญหาที่ยังเป็นท้าทายที่ยังต้องแก้ไขให้มันเสร็จลงไป และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาในฐานะผู้นำประเทศเนี่ยอยากจะให้ประเทศของเขาเช่นในกรณีของคุณเศรษฐาประเทศไทยนั้นเนี่ยอยากจะร่วมมือกับต่างประเทศ ในเรื่องต่างๆอะไรบ้างเช่นเรื่องโลกร้อนเรื่องโรคระบาด เรื่องความยากจนเรื่องผู้อพยพเรื่องการก่อการร้ายเรื่องความสุดโต่งทางด้านความคิด เรื่องความยากจนเรื่องความเหลื่อมล้ำในสังคมเรื่องการสาธารณสุขเรื่ององค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะนี่ก็ไปแสดงจุดยืนว่าในเรื่องที่คิดว่าเป็นประเด็นปัญหาของโลกนั้นประเทศไทยโดยการนำพาของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนั้น มีท่าทีมีมาตรการและจะไป ร่วมแรงร่วมใจกับมิตรประเทศอย่างไรนะฮะแล้วจะร่วมกันแก้ไข ประเด็นที่เป็นประเด็นที่มันเป็นภยันตรายเป็นสิ่งท้าทายต่อโลกอย่างไรได้ก็เหมือนกับไปการให้คำมั่นสัญญาเป็นการไปผูกมัดตัวเองว่าจะทำนู่นทำนี่ เพื่อจรรโลงให้โลกนั้นมีสันติสุขมีความมั่นคงแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้านะครับนอกจากเข้าไปในที่ประชุมใหญ่แล้วเนี่ยในช่วง นั้นเนี่ยมันก็จะมีช่วงเดือนกันยายนมันก็จะมีประชุม ที่อะไรครับระดับรองลงมาที่ผู้นำเขาจะไปเข้าร่วมกันเป็นเรื่องเรื่องเฉพาะเรื่องเช่นในปีนี้ก็จะมีเรื่องโลกร้อนใช่ไหมฮะนี่เป็นเรื่องที่ว่ากันอีกอันคือการพัฒนา กันอย่างยั่งยืนนะฮะสิบเจ็ดประการว่าทุกๆประเทศนั้นน่ะก็จะต้องมีแผนการพัฒนาเช่นในเรื่องของอะไร ความอยู่ดีกินดีของสตรีและเด็กของคนชราคนพิกงพิการระบบการสาธารณสุขระบบน้ำใช้ชลประทาน นะครับในเรื่องของการที่จะ ยุติหรือชะลอการใช้ถ่านหินน้ำมันแล้วก็แก๊สเพราะมันทำให้โลกร้อนแล้วก็ให้เร่งพัฒนาการใช้พลังงานหมุนเวียนแล้วก็ทดแทนเช่นพลังงานแสงอาทิตย์ นะฮะหรือว่าน้ำหรือว่าลมอะไรต่างๆเหล่านี้รวมทั้งการที่จะผลิตรถยนต์ นะครับที่จะอะไรฮะ ใช้ระบบไฟฟ้าหรือในอนาคตอาจจะให้หลังคาของรถเนี่ย เป็นหลังคาโซล่าเป็นเป็นแสงอาทิตย์ก็ได้มันก็ต้องมีการวิวัฒนาการกันไปนะครับเพราะว่าจะเป็นน้ำมันก็ดีแก๊สแล้วก็โดยเฉพาะ ถ่านหินเนี่ย มันทำให้เกิด ควัน แล้วก็สภาวะของโลกร้อนยิ่งขึ้นต่างๆนานาเหล่านี้นะฮะนี่ก็เป็นเรื่องที่ที่จะมีการประชุมย่อยๆกันไปในอดีตก็อาจจะมีการประชุมเฉพาะเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการสาธารณสุขเรื่องการยากจนก็ก็ว่าผู้นำก็จะไปประชุมกัน นอกจากการประชุมกันในห้องประชุมใหญ่เล็กแล้วเนี่ยมันก็จะมีการพบปะที่เขาเรียกเป็นแบบระเบียงหรือว่าการประชุมข้างเคียง นะฮะ corridor meeting ก็ท่านนายกรัฐมนตรีของเราก็อาจจะพบกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียกับนายกรัฐมนตรีของประเทศหนึ่งในยุโรปหรือแอฟริกาแอฟริกาเพื่อจะทำการรู้จักมักจีกันแล้วอาจจะคุยกันถึงโอกาส หรือการที่จะแก้ปัญหาข้างค้างกันอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นั่นก็เป็นกิจการที่เกิดขึ้น ในตัวของอาคารสำนักงานใหญ่ขององค์การสหประชาชาติ แต่ว่านอกองค์การสหประชาชาตินั้นบรรดาผู้นำต่างๆเนี่ยเขาจะใช้โอกาสที่อยู่ที่นครนิวยอร์ก ทำกิจการอีก สองสาม อย่างด้วยกันอันที่หนึ่งคือการพบปะกับ บริษัทธุรกิจยักษ์ใหญ่ของอเมริกาเพื่อเชิญชวนให้มาทำการลงทุนนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญท่านนายกของเราก็ได้พบกับอะไรอีลอน มัสก์นะฮะที่เป็นเจ้าโลกในเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะหรือว่าจะไปพูดกับทางอะไรฮะทางบิลเกตส์นะเจ้าโลกในเรื่องของ สื่อสารสมัยใหม่อะไรพวกนี้เพื่อเชิญชวนให้เข้ามาลงทุนหรือมาตั้งโรงงานผลิต ชิ้นส่วนต่างๆนานาเหล่านี้ก็กับทางภาคธุรกิจยักษ์ใหญ่ของอเมริกาก็เป็นเรื่องที่อันหนึ่งที่จะทำนอกอาคารที่ประชุมองค์การสหประชาชาติ อันที่สอง ก็จะ ก็จะใช้โอกาสนี้ไปกล่าวสุนทรพจน์กับแวดวงวิชาการ นะหรือว่าพวกที่เขาเรียกเป็นอะไรองค์การมันสมองของอเมริกัน นะอันหนึ่งที่เลื่องลือคือ The Asia Society หรือว่า Council of Foreign Relations อะไรพวกนี้มันเป็นองค์การที่เขาดูเรื่องการเมืองระหว่างประเทศความเป็นไป ต่างๆนะฮะในโลกกว้างหรือว่าอาจจะไปกล่าวสุนทรพจน์ที่มหาวิทยาลัยดังๆอันหนึ่งของไทยของเขาก็ได้จะเป็นคอเนลจะเป็นโคลัมเบียจะเป็น New York University ก็เป็นโอกาสที่จะได้เข้าถึงแวดวงวิชาการ ไปแสดงอะไรครับวิสัยทัศน์นะความคิดอันก้าวไกลอะไรแบบนี้ตอบประเด็นปัญหาที่เกี่ยวที่เขามองมาที่ประเทศไทยหรือมองมาที่ ประเทศไทยในกรอบของประชาคมอาเซียนที่เราเป็นสมาชิกอยู่ด้วย นะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ ผู้นำประเทศจะทำด้วยกันคือการให้สัมภาษณ์กับสื่อยักษ์ใหญ่ของ ของอเมริกาจะเป็น ซี เอ็น เอ็น จะเป็น Fox News จะ ซี บี เอส อะไรพวกนี้หรือจะพวกหนังสือพิมพ์ นะฮะจะเป็น Wall Street Journal นะฮะจะเป็น Bloomberg หรือจะไป New York Times อะไรพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่จะไปต้องไปแสดงความเป็นตัวตนวิสัยทัศน์ แล้วก็สามารถที่จะอะไรลดความแคลงใจความสงสัยอะไรต่างๆในให้กับสื่อสหรัฐอเมริกาได้ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็อาจจะเรียกว่าเป็นของแถม นะครับนั่นก็คือการไปพบปะกับ ชนชาติของตนเอง ท่านนายกก็ไปพบกับคนไทยนะฮะนายกญี่ปุ่นก็อาจจะพบกับคนญี่ปุ่นที่ไปตั้งรกรากไปเรียนหนังสือไปทำมาหากินอะไรพวกนี้อยู่มันก็เป็นเรื่องธรรมดานี้ก็เพื่อผลอะไรฮะทางด้านการเมืองในขณะเดียวกันก็เพื่อจะแสดงความเยื่อใยว่าถึงแม้ว่าคนไทยเหล่านี้จะไปอยู่ต่างแดนนั้น ตัวรัฐบาลเองประเทศไทยเองก็ไม่ได้ทอดทิ้งอยากจะดูแลทุกสุขอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เพราะฉะนั้นทั้งหมดมันก็เป็นกิจการโดยองค์รวมที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินไม่ได้ทำอะไรที่ผิดแปลกไปจากนายกรัฐมนตรีคน อื่นคนก่อนๆของไทยหรือผิดแปลกไปจากผู้นำของของประเทศอื่นๆนะครับส่วนอีกอันหนึ่งที่ก็มีพูดกันมากว่าไอ้ค่าใช้จ่ายมันเป็นยังไงไอ้การเหมาลำนี่อย่าลืมว่า ตัวนักบินผู้ช่วยนักบินแล้วมันก็ต้องมีพนักงานเสิร์ฟ สิบถึงสิบห้า คนด้วยเมื่อเข้าไปถึงนครนิวยอร์กเนี่ยเขาก็ต้องไปนอนที่พักที่โรงแรมไอ้ทั้งหมดมันก็เป็นส่วนหนึ่งของอะไรครับ ของค่าใช้จ่ายในการที่จะเอาเครื่องบินจากกรุงเทพบินไปลงที่ นครนิวยอร์กนะฮะมันถ้าแบบมาคิดบอกโอ้สามสิบล้านมันก็ดูมากแต่ถ้าแบบมาแจงแล้วเนี่ย โดยเฉลี่ย ตัวต่อหัวต่อคนแล้วมันก็คุ้มค่านะฮะจะไปซื้อตั๋วเครื่องบินเป็นรายๆคน ก็ก็ได้เหมือนกันแต่ผมคิดว่ามันไม่ได้ผิดแปลกกันไปนะฮะจะซื้อตั๋วเครื่องบินกันไปเพราะว่าคณะผู้แทนที่จะไปเนี่ย นอกจากนั่งไปพร้อมกับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วในหลายๆกรณีมันก็จะมีคณะล่วงหน้า ไปก่อนสักห้าคนสิบคนเพื่อจะไปเตรียมการให้คณะของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อไปถึงนครนิวยอร์กจะได้ปฏิบัติการได้ได้ทันทีทันควันไอ้ทั้งหมดมันก็อยู่ในองค์รวมของการค่าใช้จ่ายซึ่งถามว่ามันคุ้มไหม มันก็ต้องคุ้มเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆก็เขาไปกันทั้งนั้นแล้วเราต้องไปแสดงวิสัยทัศน์ต้องไปแสดงความเป็นตัวตนมันก็คุ้มค่าที่เราจะได้ไปโฆษณา ประเทศไทยเป็นสำคัญนะครับอันนี้เพราะเรายังต้องทำมาค้าขายเราต้องคบหาสมาคม กับประเทศต่างๆเรายังต้องมีเพื่อนในโลกกว้างแล้วก็เวทีขององค์การสหประชาชาตินั้นเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดที่ผู้นำประเทศจะได้ไปแสดงความเป็นตัวตนแล้วก็ อะไรครับประชาสัมพันธ์ประเทศของตนเองนะฮะต่างๆนานาเหล่านี้แล้วก็ไปยืนยันว่าประเทศไทยจะไม่อยู่อย่างโดดเดี่ยวแต่พร้อมที่จะร่วมมือกับนานาประเทศส่วนประเด็นสุดท้ายเพื่อจะขจัดความข้องใจสักนิดหนึ่งว่าเพราะก็มีข่าวคึกโครมว่าทำไมภรรยาของท่านนายกแล้วก็บุตรีคนหนึ่งต้องไปด้วย มันมีหน้าที่อะไรผมคิดว่ามันก็มอง ในเชิงบวกกันแล้วกันว่าการที่ผู้นำประเทศ มีภรรยามีบุตรไปด้วยเนี่ย มันก็อาจจะเป็นการส่งเสริม นะคุณค่าของอะไรครับ ครอบครัวเป็นสำคัญแล้วมันก็ดูน่ารักดีแล้วก็มีหลายๆผู้นำเขาก็เอาภรรยาไปด้วยแล้วมันก็มีกิจการ โดยเฉพาะการเลี้ยงอะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็มักจะเชิญ ภรรยาไปด้วยก็ไม่เสียหลายอะไรที่นายกรัฐมนตรีของเราจะมีภรรยาไปร่วมงานเหล่านี้ด้วยแล้วเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรว่าจะมีลูกสาวหรือลูกชายไปตามสักคนอันนี้มันเป็นอะไรครับมิตรจิตมิตรใจที่อารยประเทศเขาให้ซึ่งกันและกันนะฮะแล้วก็แต่ในแต่ละประเทศนั้นจะเป็นประธานาธิบดีจะเป็นองค์ประมุขหรือจะเป็นนายกรัฐมนตรีบางทีเขาก็มี บุคคลในครอบครัวไปด้วยเนี่ยมันเป็นที่เขาเรียกอะไรฮะเป็นการ เป็นการแสดงมิตรไมตรีและความเอื้ออาทรของสังคมต่อผู้นำของตนเองเล็กๆน้อยๆก็ให้ไปแล้วมันดูสง่างาม มันก็ดูน่ารักดีที่ อะไรฮะมีครอบครัวเล็กๆไปด้วยเนี่ยนะครับเราก็ให้เกียรติต่อตัวนายกรัฐมนตรีไม่ใช่กับตัวบุคคลแต่ว่าตัวตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมันก็สมน้ำสมเนื้อแล้วก็สมเกียรติที่จะมีภรรยาแล้วก็บุตรสักคนหนึ่งไปด้วยแต่ว่าไม่ใช่เอาลูกหลานไปเป็นขบวนเป็นโขลงอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องอันนี้แน่นอนมันขึ้นอยู่กับความพอดีแล้วก็ภรรยาหนึ่งคนลูกหนึ่งคนผมคิดว่ามันก็ไม่เสียหายอะไร นะครับไอ้ต่างๆเหล่านี้มันอาจจะให้ดูดีด้วยในขณะเดียวกันบุตรีหรือบุตรชายของท่านนายก ได้ติดตามคุณพ่อไปก็ได้เห็นโลกกว้าง ว่าโลกจริงๆมันเป็นยังไงต่างประเทศเขาอยู่กันยังไงนะฮะหลายๆฝักหลายๆฝ่ายอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นส่วนดีของการที่จะพัฒนาองค์บุคคลกลับมาก็เล่าให้พี่น้องฟังให้เพื่อนฝูงที่โรงเรียนที่มหาวิทยาลัยฟัง กันได้ไปช่วยบรรยงบรรยายก็ได้มันก็เป็นการอะไรฮะ ส่งเสริมองค์ความรู้ซึ่งกันและกันจากประสบการณ์ ที่บุคคลนั้นๆจะพึงได้รับช่วงที่อยู่ที่นครในนิวยอร์กนะครับก็มองในภาพดีซะแต่ว่าส่วนประเด็นสุดท้ายคืออะไร ซึ่งอันนี้มันผมคิดว่าเป็นการบ้านที่ตัวนายกรัฐมนตรีจะต้องเอามา ส่งให้กับเรานั่นก็คือว่านายกอาจจะไปพูดกับ ผู้นำของประเทศต่างๆผู้นำทางด้านธุรกิจไปพูดกับสื่อ ผู้นำทางด้านแวดวงวิชาการรวมแล้วเนี่ยไปพูด ประมาณสักร้อยถึงร้อยห้าสิบเรื่อง ว่าจะทำนู่นจะทำนี่ เมื่อท่านนายกรัฐมนตรีกลับมาแล้วเนี่ยก็ต้องเอาไอ้ร้อยห้าสิบเรื่องเนี่ย หรือถ้าไม่ถึงเอายี่สิบเรื่อง มาเล่าให้ประชาชนฟังว่าไปให้คำมั่นสัญญากับ ต่างประเทศอย่างไร นะฮะกับอันที่สองแล้วเมื่อกลับมาถึงประเทศไทยจากนี้ไปเนี่ย จะดำเนินการตามที่ได้ไปให้คำมั่นสัญญา กับต่างประเทศที่สหประชาชาติไว้อย่างไรบ้าง แล้วก็ที่จะมาดำเนินการนี้มันดีสำหรับประเทศไทยอย่างไร มันช่วยลดความเหลื่อมล้ำช่วยเพิ่มพลังงานหมุนเวียนและทดแทน ช่วยสกัดกั้นปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ นะครับพัฒนาการองค์ความรู้ทางด้านวิชาการการค้นคว้าวิจัย ได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นายกจะต้องมาเล่าให้ประชาชนฟังแล้วก็ต้องไปโยงกับถ้อยแถลง ที่ท่านนายท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดไว้ที่รัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง เมื่อเดือนของเดือนกันยายนนี้นะครับว่าที่พูดไว้ที่รัฐสภาไทยกับที่พูดไว้ที่องค์การสหประชาชาติมันต้องเชื่อมโยงและเป็นเรื่องเดียวกันได้ไม่ใช่พูดที่เมืองไทย เรื่องกอไก่แต่ว่าไปพูดที่นิวยอร์กเรื่องฮอนคูกมันมันก็ไม่ถูกต้องนะฮะมันสองอย่างมันต้องเชื่อมโยงกันเพราะว่ามันต้องเป็นนโยบายแล้วก็เป็นภารกิจของรัฐบาลไทยที่ประเทศไทยและจากประเทศไทยไปสู่โลกกว้างอันนี้เป็นการบ้านที่เราสามารถจะเรียกร้องจากท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและคณะรัฐบาลได้ขอบคุณมากครับ